สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 มกราคม 2558 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะกรรมการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีร่วมกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์โดยได้รับเกียรติจากรองผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีค่ะ ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธินค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรี พลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้มาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนพิธีวางศิลาฤกษ์การดำเนินการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกะภูติอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีคณะนายทหารอำนวยการและผู้เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ต่อมาเมื่อเวลา 9:30 น.โดยมีพลเรือเอกพจนาเผือกผ่องรองผู้บัญชาการทหารเรือได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อเดินทางมาถึงได้ประกอบพิธีถวายมาลัยคล้องพระกรต่อด้วยพิธีวางพานพุ่มสักการะทหารกองเกียรติยศให้การต้อนรับพร้อมตัวแถวกองเกียรติยศก่อนเข้าสู่บริเวณพิธีวางศิลาฤกษ์โดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกะภูติอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธีซึ่งมีคณะสงฆ์จำนวน10รูปเจริญพระพุทธมนต์ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงมหาวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและใช้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนักศึกษานักเรียนรวมถึงนักท่องเที่ยวอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนแผนพัฒนาจังหวัดจันทบุรีคือเสริมสร้างศักยภาพการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกลุ่มอาเซียนและยุทธศาสตร์การพัฒนาสังคมให้เข้มแข็งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีด้วย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าในเบื้องต้นทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างจำนวน 17 ล้านบาทโดยใช้พื้นที่ก่อสร้างบริเวณสนามเทนนิสภายในค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีกำหนดแล้วเสร็จภายใน 360 วัน อย่างไรก็ตามพลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกล่าวว่าการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นสาธารณสมบัติของชาติดังนั้นหากมีผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการมีส่วนร่วมในการจัดสร้างสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่กองกิจการพลเรือนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยหมายเลขบัญชี 535-2-24335-5 ชื่อบัญชี เงินกองทุนโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์จังหวัดจันทบุรีในค่ายตากสิน